กล่องเลือกอุปกรณ์ของอดีต 4 จักรพรรดิ 6 ดาวเราควรที่ต้องเลือกเซตไหนก่อนดี เพื่อให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่หรือเพิ่งเติบโตนะครับ โดยเขาจะแจก 4 กล่องด้วยกัน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มนักเดินทางแห่งแหวน จะแจกเฉพาะหน้าแรกเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะแจกอาวุธ 2 กล่อง และก็ชุด 2 กล่อง ส่วนใหญ่ออฟด้านล่างเนี่ยจะค่อนข้างตรง ส่วนออฟด้านบนเนี่ยก็จะเชิง damage ของอุปกรณ์ของเขา โดยส่วนมากน่าจะเป็นอย่างนั้น การที่เราจะได้รับเนี่ยเราก็ไปทำตามเงื่อนไขก่อนนะครับ หลักๆก็คือเคลียร์ raid เปิดอุปกรณ์กล่องเนี้ยเปิดและทำตามก็จะสามารถผ่านภารกิจไปได้ การที่เรามีอุปกรณ์ครั้งแรกก็จะได้รับ ruby ด้วยแบบนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็จะมีแยกเป็นเซตเห็นไหมครับหลายเซตเลย ถ้าใครจะเก็บให้ครบเซตเพื่อเอา ruby ก็ได้นะ แต่การได้อุปกรณ์มาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้จากกิลกลุ่มนักเดินทางจุติ เมื่อเรากำจัดบอสได้นะครับ เป็นรางวัลกำจัดต้องใช้ damage ของทั้งกิลนะครับเพื่อเคลียร์ในแต่ละตัว เมื่อกำจัดแล้วจะได้ 2 กล่อง แต่เขาก็จะสุ่มนะครับว่าเราจะได้ออฟไหนของเซตอะไร แต่โดยส่วนมากแล้วออฟจะค่อนข้างตรงสาย อย่างเช่นถ้าเป็นของ damage เนี่ยครับออฟล่างก็จะมีความเสียหาย critical อัตราจุดอ่อน แล้วก็ความเร็ว หรืออาจจะเป็นพวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วนออฟด้านบนก็จะค่อนข้างตรงเหมือนกันนะครับ ตรงสายที่เป็น damage ของเขา แต่จะมีออฟล่างเสริม อีกออฟหนึ่งเราก็ไปเปิดสุ่มลุ้นเอาประมาณนั้น ส่วนถ้าเป็นสายพวกตั้งรับ ถ้าเป็นเซตต้านทานอย่างเงี้ยของพี่คายนะครับ นี่เลยครับ ก็จะมีออฟเสริมเป็นต้านทานผล SP เปอร์เซ็นต์บล็อกออฟเชิงตั้งรับ ส่วนอันบนนี่ผมว่าน่าจะต้องสุ่มนะครับ อันนี้ได้เป็นพลังป้องกันมาอ่ะดูในส่วนของเสื้อนี่ครับเซตโจมตีของแทโอได้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟล่างก็จะมีอัตราโจมตีจุดอ่อน ความเสียหาย critical แล้วก็ speed นะครับผมเปิดออฟได้มาเป็นอัตราบล็อกและลงไปซะเยอะเลย ถ้าลงอัตราจุดอ่อนนี่ก็คือยิ้มเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นชุดออกศึกของคลายนะครับ เป็นเซตตั้งรับ ออฟบนเป็นต้านทานผล ออฟล่างมีต้านทานผล SP เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตราบล็อก ไปตีเปิดออฟมาได้เกลือนะครับ พลังโจมตี คือมันต้องเชิง damage เชิงป้องกันไปทั้งหมดเลย อันนี้ของพี่คายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยต้านทานผล SP บล็อก อันนี้ป้องกันบล็อก แล้วก็ SP แต่ออฟบนเป็นลดความเสียหาย โดยส่วนมากแล้วออฟ3ออฟอาจจะค่อนข้างตรงสายอย่างที่เกริ่นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของยอนฮีนะครับ ออฟบนความเสียหาย critical อัตราโจมตีจุดอ่อนออฟล่าง แล้วก็มีความเสียหาย critical แล้วก็มี speed แล้วก็อีกอันนะครับที่ไปสุ่มได้มา อันนี้เซตโจมตีมีความเสียหาย critical เป็นออฟหลักออฟรอง ความเสียหาย critical ความเร็วแล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อน และส่วนอันนี้ไปเลือกมา สำหรับอุปกรณ์ออฟบนเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟล่างก็เป็นความเสียหาย critical พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราโจมตีจุดอ่อนเดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับถ้าตีลงอัตราจุดอ่อนความเสียหาย critical ก็จะดีเลยเดี๋ยวลองเปิดออฟดูก่อนปึ๊บเข้าไปครับเป็นพลังป้องกันด้วยนะอย่างช้ำอยากจะได้เชิง damage ทั้งหมดนะครับความเสียหาย critical ออกอัตราจุดอ่อนก็ได้นะความเสียหาย critical นะครับก็ได้อยู่แหละบวก15ไปเลยแล้วกันปาบเข้าไปครับพลังป้องกันชุดของอดีต4จักรพรรดิต้องไปหวังพึ่งออฟในการตีบวกลงนี่แหละครับถ้าถามว่าเราควรจะต้องเลือกอันไหนดีโดยส่วนตัวแล้วนะครับอยากจะให้เลือกของตัวละคร damage เป็นหลักก่อนตัวตั้งรับตัว sup ตัว buff เนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เพราะว่าตัวพวกนั้นอ่ะถ้าไม่เน้นเป็น speed จ๋าก็เน้นเป็นทางถึกยืนต้านเราสามารถหาพวกชุดเซตอุปกรณ์ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์เชิง damage ออฟที่ตรง3ออฟเนี่ยจะหาได้ค่อนข้างยากมีโอกาสน้อยที่จะ drop หรือออกตรงนะครับฉะนั้นเราสามารถเลือกอุปกรณ์ที่เชียร์นะจะเป็นเซตคีก็ได้หรือจะเป็นเซตตีบอสก็ได้เพราะว่าเซตพวกนี้จะได้ใช้งานบ่อยที่สุดแล้วนะครับเนี่ยเชียร์2เซตนี้จะเป็นชุดของเทโอหรือจะเป็นชุดของยอนฮีก็ได้นะครับเลือกเอาว่าเราเนี่ยจะเลือกอันไหนมันมีโอกาสออกแต่ออกค่อนข้างยากที่จะได้ออฟแบบนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นเลือกไปเลยดีกว่าเพื่อเอามาเสริมทีม damage ของเราให้แข็งแกร่งและผ่านด่านได้ง่ายหรือจะเป็นทำคะแนนได้ง่ายขึ้นด้วยก็จะดีแบบมากๆนะครับใครมาขวางทางข้าจะเชือดทิ้งให้หมดฉะนั้นผมก็จะเลือกเลยแล้วกันเนาะเป็นชุดคลุมของแทโอนะครับเดี๋ยวเรามาดูออฟกันว่าจะเป็นยังไงเลือกเข้าไปครับปุ๊บนี่เลยเห็นไหมออฟเชิง damage พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟหลักความเสียหายอัตราโจมตีจุดอ่อนแค่ตีให้ลงอันบนเนี่ยอัตราโจมตีจุดอ่อนกับความเสียหาย critical ผมว่าก็พอแล้วนะแต่กลัวจะไม่ลงเนี่ยแหละครับแล้วก็มารับทองก่อนนะครับเพิ่มแล้วเราก็จะมาเปิดเอาอีกกล่องหนึ่งด้วยนะครับเป็นกล่องอาวุธเป็นกล่องเครื่องป้องกันอีกกล่องหนึ่งผมจะเลือกเผื่อออฟให้คลายแล้วกันนะครับก็จะเป็นอาวุธสายคีอันนี้โจมตีกายภาพแต่จริงๆอ่ะเป็นของสายเวทจะดีกว่าเพราะว่าได้ใช้เยอะมากๆนะครับหลายตัวโดยเฉพาะเซตตีบอสนะเชียร์แต่นี่เผื่อเราได้เล่นไงเลือกไปเลยแล้วกันนะครับดาบคริจัดมาดูออฟหน่อยครับอัตราโจมตีจุดอ่อนออฟมีความเสียหายแล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ speed ด้วยไปเราก็รับมาอีกกล่องหนึ่งซึบ อีกกล่องหนึ่งผมจะเลือกเป็นเซตของยอนฮีแล้วกันนะครับลองดูว่าจะได้อะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยได้เสื้อนะเอาเป็นเซตตีบอสจัดไปครับปึ๊บ ลองให้ดูเลยก็เป็นอุปกรณ์ที่ยังไม่มีด้วย พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับอัตราโจมตีจุดอ่อนพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ความเสียหาย critical ได้บวกเลย3ชิ้นเนาะแล้วก็รับทองมา ส่วนกล่องแหวนอันนี้เราต้องเลือกอัศวิน Seven Knights ก่อนถึงจะได้แหวนระดับตำนาน1วงมาตีดาบกันก่อนนะครับดาบของแทโอเพื่อตีให้พี่คลายบวก15ไปเลยแล้วกันเนาะดูออฟครับปุ๊บออกเป็นพลังโจมตีได้เป็นความเสียหาย critical จริงๆให้แทโอใส่ก็ได้นะเนี่ยของดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะน่าจะสวยกว่านี้แต่ก็ได้อยู่คราวนี้เดี๋ยวเรามาตีชุดกันบ้างนะครับก็2ตัวด้วยกันออฟเหมือนกันเลยครับแต่ต่างกันที่ตำแหน่งเท่านั้นก็บวกไปเลยนะครับของแทโอก่อนว่าจะออกอันไหน15เข้าไปครับบึ๋ม บวกเข้ามา ออกเป็นอัตรา critical ลงเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อน 2 ครั้ง แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์จริงๆนี้ถ้าลงเป็นความเสียหาย critical นี่ก็คือสวยอยู่นะครับ แต่นี่ก็พอได้อยู่ใช้ได้ของดีครับผมอ่ะเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือชุดของยอนฮีทองคำขาว ถ้าออกเป็นอัตราคีแล้วแบบตะกี้ก็จะสวยนะครับ บวก 15 ไปเลยแล้วกันเนาะ บวกไปครับบึ้ม วิออกอัตราคีนะครับ แต่ได้คีแค่ 4 ลงเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มีอัตราจุดอ่อนนะครับ อีกหน่อยหนึ่งก็ถือว่าได้ใช้อยู่นะ อันนี้ก็ของดีเหมือนกันนะครับเซตตีบอสหายากมากออฟแบบนี้ ถ้าเราได้แบบนี้ก็คือสาย PVE ดีนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นสาย PVP ใช่ไหมต้องเน้น speed นะครับออฟอันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากพอ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ออกชุดเซตแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมต้องล็อกไว้เลยนะครับ การที่อุปกรณ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับทำให้ผมปรับชุดเซตได้ง่ายมากขึ้น พอสมควร แต่เสียดายจุดอ่อนน้อยไปหน่อย ถ้าเพิ่มอัตราคีอีกนิดนึงไม่ต้องปรับเยอะเลย สามารถโยกไปใส่ของอื่นๆเพิ่มเติมได้ ก็มาแนะนำนะครับว่าเราเลือกอันไหนดีเผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้นะ เชียร์หลักๆเลยก็คือทำ damage ก่อนนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะเล่นง่ายมากขึ้นมากๆ part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม ไปแล้วครับ ของดี เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเอสปาดายิงบอสดอกเท่าไหร่สำหรับ C3 หลังจากที่เราใส่ชุดเซตอดีต 4 จักรพรรดิ1.2 ล้านนะครับ อันนี้ใช้แบ็กโรดนะ ยังไม่ได้ buff ของลีน่าด้วย ถ้าได้ buff ของเดซี่แน่นอนว่าแรงมากขึ้นกว่านี้ ส่วนในการจัดบิวเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ให้ดู damage ก่อนว่าประมาณไหน buff ของลีน่าครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าตอนได้ buff เนี่ยจะแรงมากขึ้นหรือเปล่า เท่าไหร่ แต่เนี้ยเซตมาแล้วนะ อยู่ประมาณ 3 ฉีดนะครับ ถึงจะจบได้สำหรับชั้น 15 ธรรมดาดอกละ 100,000 เนาะ skill 1นะครับ 300,000 แปะ debuff เวทเบาบาง แล้วก็ฉีดครับ ปิ้ว1.5 ล้านนะครับ อันนี้ก็คือติดจุดอ่อนนะ เรียกได้ว่าโอกาสการติดจุดอ่อนเนี่ยบอกเลยว่าสูงมากนะครับ เกือบแล้วขาดอีกนิดนึงนะครับ ถ้าตัวละคร C4 แน่นอนไปปรับลดคีและไปเพิ่มตรงอื่นง่ายขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะ C4 จะได้อัตรา critical เพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ฮิลไปครับ ฟื้นฟู SP เหมือนจะโดนหนักโดนนวง แล้วก็ฮิวเติมเข้าไปอีกทีหนึ่ง กันพลาด เรียกลูกน้องมาสินะ skill ของแบ็กโรด ปิ้ว แล้วก็ฉีดล่างฉีดบนเห็นไหมครับเกิน damage ถ้าฉีดประมาณสัก1ล้านนี่ก็คือสามารถจบ15ได้อยู่สำหรับ3ฉีด จากที่ลองดู damage นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าฉีดได้มากกว่านั้นก็จะดีนะครับจะได้จบได้ง่ายขึ้นเผื่ออยากจะทำ2ฉีด ก็ได้เหมือนกัน
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
นี่เลย